จะโดนตายง่าย
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพี่
นี่มาปั๊มกล้องเนี่ย
เอาตาดูหูฟังแกสัมผัส
ปั๊มจะได้ว่าตาย
โอ้แจ้ง
ช่วยโทรแจ้ง169พร้อมนำเครื่อง อีหยังวะ
เอ
มาด้วยครับ
นั่นละก็ได้เยี่ยมโดนสู
เอา
ABC ครับ
เฮ้ยหัวนมของไหนหัวนมของไหน
ต้องนี้วะ
เออลากหัวนมให้มันตรงหัวนม
จะขีดแห้งไหล
เออแล้วก็ว่างสามมือว่างก่อน
เธอต้องวัดจากแกนกลางลำตัว
แกนกลางลำโตก่อนแล้วก็ลากจากหัวนมเอาสันมือว่างเอาความมือประกบ
อะไรความสามารถเฉพาะตัว
วัดไหม โอ้ขีดแล้วก็ตรงเอา
อ้าว
หัวนม เห็นจุดตัดเอาสันมือว่างก่อน สันมือว่างมือประกบตรงตัวแขนตึง
ยืดแขนคืนแขนตึง